ครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าการกดเบียร์สดเนี่ยมันกดยังไงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดสุรินทร์เรา
เนี่ยครับ วันนี้ผมมาเฝ้าถังเลยนะฮะ
มีเยาวชนคนเก่งเหล่านี้
การกดมันกดยังไง ต้องมาดูนะครับว่าเนี่ย ใน1นาทีเนี่ยเขาจะได้กี่เหยือกนะครับ เดี๋ยวพามาดูกัน อันนี้เป็น ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ
เพราะว่ามันเป็นฟองครับ
เนี่ยครับเริ่มตรงที่25วินาทีครับตรงนี้เริ่มไปครับ
ใส่
ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบกันเองแล้วก็มีความรู้สึกอบอุ่นนะครับที่เราได้มาพบกันมาต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่ได้กดดันคนกดนะครับเนี่ย
กดดัน
คนใหม่
รอเกิน1 นาทีละ
ผ่านไปครับ
รอเล่นรอเล่น
เหยือกหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ3นาทีได้ไหม
มันแล้วแต่วันนะครับเพราะว่าบางวันมันเป็นฟองครับ
มากันทุกภาคส่วนนะ
อ๋อบางวันเป็นฟอง
ครับ
ส่วนราชการนะท่าน
บางวันไม่เป็นฟองเนี่ยครับ
คณะของท่านนายอำเภอ
เนี่ยครับคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับมันค่อยๆหยดลงแบบนี้ครับ
อำเภอ
นี่แหละครับ อ๋อ
วันนี้ก็มีทีมงานด้วยนะหน้าห้องข้างๆก็ทีมงานเกษียณ
เอ๊เหมือนเราเคยเจอกันนะครับ <laughs>
สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวน้องจะพร้อม
ลูกพี่นั่งโต๊ะไหนครับ โต๊ะไหนครับ ใช้เวลาผ่านไป เกือบ1นาทีแล้วครับตอนนี้1นาทีครับ
นะฮะเราจะเชิญทุกท่านได้ขึ้นมา
1นาทีได้เกือบเต็มเหยือกครับ
ร่วมกันขับร้องเพลงบนเวทีนะ
เนี่ยครับ
ฟองครับนิดนึง
พร้อม
รู้สึกกดดัน
เกือบไม่กดดันนี่ผ่านไป1นาทีครับตอนนี้1นาทีกับประมาณ10วินาที
โจ๊ะหน่อย
ยังไม่ได้กินนะครับตอนนี้
เอา
ยังกินไม่ได้ต้องตักฟองออกก่อนครับ
ก่อนตลาดหน้าเวที
นี่ครับ นี่แหละครับเผื่อจะได้ทานเนี่ยมัน ก็เนี่ยต้องตักฟองออกก่อนแบบนี้นะครับนี่ ตักฟองออก เนี่ยตักฟองออกแล้วก็ตวงต่อใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็เทเพิ่มครับ
เทเพิ่มเนาะ
เพราะหนึ่งเหยือก
ทานฟองมันได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่า ก็
นี่แหละครับคือขั้นตอนกรรมวิธีนะครับปกติเราก็จะเห็นแต่สาวๆนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็เห็นหนุ่มๆมานะครับ
มากันถือว่ามากันหลายท่านนะวันนี้
<laughs> จนเริ่มส้มอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อคืน
แต่ถ้าน้องนิจาพร้อมบอกเลย
<laughs> จนร้านปิด นี่ครับ ใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับได้1เหยือกครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ได้แล้วนะครับนะครับคิวต่อไปก็ผมจองนะครับเนี่ย
ก็
กดต่อไปครับ จองครับ ใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับ1เหยือกผมตั้งเวลาไว้แล้ว เนี่ยครับอุปกรณ์ก็มี เบียร์นี่อยู่ตรงไหนครับเบียร์อยู่ตรงนี้
เนี่ยครับถังนี้ครับอันนี้จะเป็นถังลมครับ
อันนี้เป็นถังลมนะครับ
อันนี้ดันอากาศเข้าไป
อ๋อเราเป่าเองไม่ได้เนาะ
ใส่ ไม่
ไม่ได้เนาะอ๋อ
ไม่ครับ ของแขกครับ
นี่เลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับฟอง เหยือกหนึ่งเนี่ยก็ต้อง น้ำครึ่งหนึ่งฟองครึ่งหนึ่งนะครับ
ปกติมันจะ
ครับ
ปกติมันจะไม่มีฟอง
อ๋อปกติจะไม่มีฟอง แต่วันนี้มันอุณหภูมิมันอาจจะร้อนเนาะ
อุณหภูมิมันไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้นะถังน้ำแข็งอาจจะยังไม่เย็นพอเนาะนะครับ นี่แหละครับผ่านไป3 นาทีกว่าๆนะครับ เนี่ยครับ รอเหยือกนี้ผมต่อคิวไว้แล้วนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์คือบางท่านบางคนบอกว่าเอ้าทำไมเบียร์สดบางครั้ง ช้าจังเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับเนี่ยครับ ค่อยๆหยดค่อยๆไหลออกมานะฮะ กว่าจะมาเป็นเบียร์สดนะครับ นี่เลยครับ เนี่ยอาจจะได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับการจะกินเบียร์สดต้องผ่านช้อนก่อนนะครับเนี่ยครับ ต้องตักออกก่อนนะครับเนี่ย โอ้
มันเย็น ครับโอ้ครับ
ครับยังไม่เย็นมากครับประมาณ 5-6 โมง
ครับ
ครับถ้าเย็นๆก็คงทุ่มอะครับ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 
ครับก็เขา
เนี่ยครับ นะครับผม
ให้
อันนี้เป็นการ กดเบียร์สดนะครับอันนี้กดมาให้ดูว่าอ๋อเผื่อจะได้กินเบียร์สดเนี่ย
ให้ยกไป ไว้ที่
เราใช้เวลา นานมากเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ครับกดติดตาม
ครับครับ
ช่องผมด้วยนะครับ เนี่ยครับ
ห้องตรงข้ามกับ
ใกล้จะได้แล้วครับเนี่ย
ห้องจิวเหรอครับ อันนี้ห้อง
ใกล้จะได้แล้ว
อะไรนะจำไม่ได้
ป้าป๋าเดินมา2 รอบแล้วนะครับยังไม่ได้เลย
แป๊บหนึ่งนะ
สุดยอดเลยครับ ผ่านไป5 นาทีครับเหยือกที่2ยังไม่ได้ครับตอนนี้5 นาทีกว่า นะครับ 6 5 นาที กว่าๆเนี่ยเลยครับ
ถ้าฟองมันน้อย
เนี่ยสิได้ครอบครองบ่ เนี่ยครับ
ปกติมันไม่เป็นฟองครับมัน
อ๋อ
อยู่ที่อากาศนะครับ แล้วก็
โอเคขอบคุณครับเนี่ยได้มาแล้วครับขอบคุณด้วยครับวันนี้อันนี้คือน้ำมะตูมขอบคุณครับ